ดอนเจดีย์ปูชนียสถาน
จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ขอเชิญเที่ยวงานยิ่งใหญ่แห่งปี งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิบแปด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้
ร่วมเทิดพระเกียรติและสักการะดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ชมนิทรรศการและการออกร้านของส่วนราชการ ภาคเอกชน และเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี
ชมการแสดงยุทธหัตถี แสง สี เสียงที่ยิ่งใหญ่ตระการตา โดยนักศึกษาจากทุกสถาบันชั้นนำของสุพรรณบุรีกว่าพันชีวิต
ชมการประกวดธิดาดอนเจดีย์ การแข่งขันชกมวยไทย การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีกมากมาย
อย่าพลาด หนึ่งปีมีครั้งเดียว งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี
สิบแปด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
นเรศวรราชาเร่งพา